สวัสดีครับ ZeePruk นะครับผมรับบทเป็น Charan นะครับผมในข้ามฟ้าเคียงเธอครับ character ของ Charan เหรอครับผมจริงๆเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดครับแต่เวลาที่ได้พูดก็จะพูดตรงๆก็จะมีความแบบ ปากร้ายในบางอย่างนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่รักสันโดษเขาชอบแบบว่าวาดภาพนะครับผมเล่นกีฬาต่างๆแล้วก็ฟันดาบเก่งมากแต่ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่อยากเปิดเผยให้ใครรู้ว่าเขาเป็นคนที่เก่งรอบด้านนะครับผมเนื่องจากเขาเป็นองครักษ์ที่ต้องดูแลกษัตริย์นะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ จริงๆผมว่าเขาเป็นคนที่โรแมนติกนะมีความโรแมนติกแล้วก็โดยมวลรวม overall ของเขาอ่ะเขาเป็นคนดีครับผม ครับฝากติดตามข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็รอติดตามทางแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกท่านแล้วก็ฝากทีมเบื้องหลังด้วยนะครับผมเพราะว่าเรื่องนี้จัดใหญ่จัดเต็มมากก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม